ด่วนรัฐแจ้งข่าวประชาชนทั่วประเทศเรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคนดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลังสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook a n t i f a k t News Center ด้วยนะคะแชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัวปปองอเปิดให้ลงทะเบียนคุ้มครองสิทธิเพื่อรับเงินคืนผ่านบัญชี t ิกตอกไซเบอร์ขีดล่างหนึ่ระวังบัญชี t ิกต o k ชื่อไซเบอร์ขีดล่างหนึ่เเป็นบัญชีที่มิจฉาชีพสร้างขึ้น โดยแอบอ้างใช้ชื่อของหน่วยงานราชการพร้อมแนบช่องทางติดต่อผ่านบัญชีลายสำนักงานปอปอยอยืนยันไม่มีความเกี่ยวข้องกับบัญชีดังกล่าวขอความร่วมมือทุกท่านไม่กดติดตามหรือให้ข้อมูลส่วนตัวเพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายได้สำนักงานปอปอ,อยืนยันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัญชีดังกล่าว และมีบัญชีติกตอกทางการชื่อปอปองอใช้แอคเค้าชื่อแอดแอมโลไทยแลนด์เท่านั้นเช็คให้ชัวร์ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน